ค่ะคุณผู้ชมมาช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะก็ช่วงนี้นะคะก็จะขอขอบพระคุณนะคะผู้สนับสนุนรายการค่ะ
ครับ ก็คือลิขิตชะตาพยากรณ์เขาบอกว่า
ค่ะ
ดวงชะตาคนเราเนี่ยอย่าประมาทถ้าพลาดพลังแล้วโอกาสแก้ไขค่อนข้างยากนะฮะโทรไปปรึกษากับท่านที่เบอร์ 0819291656 นะครับเลขเบอร์หนึ่งก็ได้ที่ 0819891656 แม่นยำทุกคำทำนายนะฮะเสร็จแล้ววันนี้มีคำถามจาก Facebook
ใช่ค่ะ
ซึ่งถามอาจารย์มงคล
คุณเก่งนั่นเองนะคะเรียนถามอาจารย์นะคะระหว่างธาตุสำคัญที่หาได้นะคะ
คุณเก่งนะฮะ ครับ
หลักซาฮะค่ะและองศามังกรสำหรับพิจารณาทิศพักนะคะไม่ว่าจะเป็นพุทธรูปศาลเตียงนอนหรือว่าโต๊ะทำงานค่ะแต่ละบุคคลควรยึดหลักอะไรเป็นหลักคะอาจารย์
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับผม หลักใดเป็นหลักนะครับเขาบอกว่าถ้าสำคัญนี่มันก็มีความสำคัญแต่ถ้าเจอพลังองศามังกรเนี่ยอย่างเช่นบ้านหลังเมื่อกี้148ชนมันเข้าไปเลยนะครับชนในทิศทางที่ดีเนี่ยแต่ถ้าบ้านท่านไม่มีองศามังกรท่านต้องใช้หลักของธาตุสำคัญก่อนนะครับถ้าหาธาตุสำคัญไม่เป็นก็ใช้หลักของซาฮะก็คืออะไรรู้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ชวดมาลงวอกนะฮะ
อืมค่ะ
ละกาฉลูมาเสงเถาะมาแมกุลหรือนะครับมะเมียจอขานอันนี้คือหลักของไตรภาคีอันนี้นะฮะคือถ้าเราไม่ได้เรียนธาตุสำคัญแต่ธาตุสำคัญสำคัญกว่าแต่ถ้าทิศมังกรมังกรใหญ่ที่สุดไม่มีใครนะใหญ่เท่ากับมังกรแล้วนะฮะเสร็จแล้วเฟซบุ๊กต่อไปคุณ
ค่ะ
Suwanna
ใช่ค่ะถามอาจารย์ว่าหลังบ้านนะคะ310 องศาตีจูเอียะควรตั้งที่ไหนดีคะเป็นองศาที่ว่างเปล่าหรือเปล่าและควรแก้ไขอย่างไรคะแล้วก็ค่ะ
นะฮะ 310 องศา ครับ อ่าฮะ คือ ต้องเรียนให้คุณใหม่ทราบนะครับหลายคนมีความเข้าใจผิดว่า310องศามันจะว่างได้ไงนะฮะ310องศาเนี่ยถ้ามาดูจากผังดาวนะครับผังดาวเนี่ยท่านจะรู้เลยว่า310ไม่ว่างเปล่าอันนี้อะลองมาดูนะผมจะ310อยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ค่ะ ค่ะ
นะท่านมาดู เนี่ยอ่ะ310อยู่ตรงนี้ใกล้กับ315นะองศาว่างเปล่าคือองศาตกล่องคือเส้นแบ่งราศีระหว่างทิศตะวันตกและตะวันตกเฉียงเหนือนะครับพวกจุด5ทั้งหลายอันนี้ 337.5 และอันนี้เท่าไหร่ 292.5 ใช่ไหมอันนี้ 292.5 ท่านจำไว้เลยนะครับเส้นแบ่งราศี เส้นแบ่งทิศเส้นแบ่งราศีเนี่ยไอ้พวกจุด5คือองศาว่างเปล่าถ้าไม่มีจุด5ไม่ว่างหรอกครับนะครับเป็นพลังงานที่ดีเสร็จแล้วตำแหน่ง310องศาเนี่ย นะครับจะตั้งติจูเอียะอยู่ตรงไหน ผมถึงบอกไงเรียนเองรู้เองจะได้ไม่ต้องไปเสียรู้คนฟังใครก็ไม่รู้สับสนไปหมด
ค่ะ
ทิศเหนือ360ก็ไม่ว่างเปล่าอะไรที่เดินดาวได้ไม่ว่างเปล่าถ้าเดินดาวไม่ได้เนี่ยนะครับไม่สามารถเดินดาวได้มันว่างเปล่า ไปประเทศไหนตำราไหนเขาก็ไม่ว่าว่างเปล่าทั้งนั้นเหนือใต้ออกตกนะครับ270ไม่ว่างไม่ใช่องศาว่างเปล่าเป็นองศาที่ดีมีดาว8นะครับเนี่ยเสร็จแล้ว310องศาเป็นดาวเอียงนะครับดาวเอียง ซึ่งมีพลังงานนะครับไม่เหมือนดาวตรง315ไอ้คันจะยกแผ่นนี้มันก็เป็นที่เกรงใจนะครับมาเรียนกันดีกว่านะครับ
ค่ะ
ดาวเอียงอันนี้นะครับ310ฝั่งซ้ายห้ามตั้งน้ำแต่ถ้า315หลังบ้านฝั่งซ้ายตั้งน้ำได้นะครับ310ซ้ายมือเป็นดาว7ลาภเสื่อมนะครับ315หลังบ้านซ้ายมือเป็นดาว9เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ดาวเอียงเนี่ยมันจะให้ความสำคัญการนะครับบทบาทของการกระตุ้นถ้าคุณไปใช้310กระตุ้นเหมือน315รับรองวิบัติอย่างแน่นอนถึงบอกว่า องศามังกรก็จริง310 15เหมือนกันแต่การกำเนิดของดวงดาวมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะเรียนรู้บทบาทแล้วไปฟังเนี่ยนะครับฟังอะไรก็ไม่ว่าต้องฟังเนี่ยนะครับฟังหูไว้หูนะครับไม่ใช่ฟังแบบสองหูเสร็จแล้วก็เชื่อแบบสนิทใจ
ค่ะ
แม้แต่กระทั่งตัวผมเนี่ยนะครับพูดก็อย่าเชื่อจนกว่ามาพิสูจน์ด้วยสายตาหรือบทบาทของการเรียนของพวกคุณเองในวันที่31มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับที่โรงแรมอเล็กซานเดอร์
ค่ะ
ถ้านะครับ ไม่เรียนครั้งนี้นะครับก็ถือว่าหมดสิทธิ์นะครับในการที่จะเรียนเพราะปีหนึ่งผมจะเปิดแค่ครั้งเดียวและอย่ามากระตุ้นว่าอาจารย์เมื่อไหร่จะเปิดเดี๋ยวรอบหน้าไปเรียนก็ได้
ค่ะ อ่า ค่ะ
ไม่มีทางแล้วครับนะครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะอาจารย์มีสายสดจากทางบ้านนะคะรับสายกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณพจมานค่ะ
ครับผม เอาเลยครับมาเลยครับ ผม
ค่ะ
จ้า
อยากจะเรียนถามอาจารย์ว่า
ค่ะสอบถามอาจารย์เรื่องอะไรคะ
หน้าบ้านอยู่ทิศใต้หลังบ้านอยู่ทิศเหนือค่ะ
ครับองศาไม่ทราบนะคุณพจมานนะ
ไม่ทราบค่ะได้แต่ดูจากดวงอาทิตย์อะ
เหรอ จ้าจ้าเสร็จแล้วคุณพจมานจะถามอะไรกับผมครับ
จะถามว่าแบบมีแต่เรื่องราวไม่ดีเลยค่ะตอนเนี้ย
เหรอโอ้ยอย่างนี้เอาอย่างนี้ได้ไหมครับคุณพจมานจ๋า
ค่ะ ค่ะ
หลังบ้านทิศเหนือเนี่ยมันยังมีตำแหน่งที่ดีก็คือนะฮะ360บวกลบ 3.5 อันนี้ดีนะครับหรือ15องศาบวกลบ 3.5 หรือ 345บวกลบ
ค่ะ
3.5 ถ้าเลยจากนั้นถือว่าใช้ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยคุณเป็นผู้โชคดีคุณพจมาน
ค่ะ
ค่ะเป็นสายแรก
เอาอันนี้นะครับไป
ค่ะ
วัดองศาทิศหลังบ้านโดยยืนอยู่หน้าประตูให้ห่างจากเหล็กเยอะๆนะครับเนี่ยแล้ววัดแนวขนาน ของนะครับของบ้านมองเข้าไปเสร็จแล้วโทรมาหาผมถ้าไม่เข้าใจไปดูใน
ค่ะ ค่ะ
Facebook ผมจะมีวิธีการสอนนะครับแล้วก็โทรมาไม่มีเสียตังค์ครับ
ค่ะ แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ถามฟรี
แล้วอยากจะติดต่อหมอมาดูบ้านเนี้ย
อ๋ออันนั้นเดี๋ยวติดต่อกับ ผู้ช่วยหลังไมค์แล้วกันนะครับ
เคยโทรมาแล้ว
ค่ะเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้นะคะ
จ้า
ขอให้โทรกลางคืน มัน
ได้
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
นะฮะขอบคุณมากนะคุณพจมานจ้ะ
ขอบคุณค่ะสายต่อไปเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบ
สายต่อไปคุณเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ถามอาจารย์เรื่องเกี่ยวกับห้องนอนนะคะ
วันลีครับ ห้องนอนถามเลยครับคุณเจี๊ยบ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะบ้านเนี่ยเป็นคือไม่ทราบองศาที่แท้จริงแต่ว่า เป็นหันทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่อนๆเกือบเกือบจะทิศเหนือแล้วอะค่ะ
อ๋อจ้ะ เสร็จแล้วคุณเจี๊ยบจะถามอะไรครับ
จะถามว่าพอดีว่าจะใช้บ้านทำสำนักงานคราวนี้ไม่ทราบว่ามันจะเหมาะกับยุคหรือเปล่าที่ว่าหรือว่าจะต้องคืออันนี้เป็นตึกแถวเราควรจะต้องหันโต๊ะไปทิศไหนเพื่อจะให้แบบเป็นรับทรัพย์โชคลาภอะไรพวกเนี้ยค่ะ
จ้ะ โอเคเอาคุณเจี๊ยบเกิด ปีอะไรครับ
ปีละกาค่ะ
ปีละกาเอาหลังพิงทิศตะวันตกก่อนอันดับแรก คือตำแหน่งของธาตุทองเนี่ยส่งเสริมคุณอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
เนี่ย ดังนั้นเนี่ยถ้านั่งถูกทิศนะครับถูกธาตุมันก็ส่งเสริมคุณอย่าไปนั่งทิศของไม้แล้วกันคุณนั่งทองไว้ก่อนอย่างน้อยเนี่ยนะฮะพศเกิดคุณอะไรครับ
12ค่ะ
12ปีละกาปีไก่นะครับ
ค่ะ
เนี่ยปีไก่12แป๊บหนึ่งนะฮะคุณเป็นชาวราศีตะวันตกโอ้เยี่ยมเลยนะครับนั่งทิศของคุณ
แต่เคยมีคนเขาว่าเหมือนขาดไฟอะค่ะ
ขาดไฟใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าขาดไฟคุณต้องนั่งใต้หันหน้าขึ้นทิศเหนือหลังพิงใต้
หลังพิงทิศใต้ใช่ไหมคะ
หน้าทิศเหนือถ้าขาดไฟนะต้องนั่งทิศนั้นทีนี้ผมไม่รู้ว่าคุณใช้ธาตุอะไรแต่เพื่อเป็นความไม่ประมาทนั่งในทิศของเราเองทิศละกาก็จะไม่ผิดหวัง
ค่ะ ทิศละกาคือทิศอะไรคะ
ก็คือทิศตะวันตกหรือตกเฉียงเหนือ
อ๋อ
หลังพิงนะครับอันนั้นไม่ผิดพลาดแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยบอกว่าคุณธาตุไฟไฟจริงไม่จริงยังไม่รู้ยังไม่ได้คำนวณปอหยี่ซีเถียว
อ๋อไม่ค่ะเขาบอกขาดไฟ
ถ้าอยากรู้ ไม่ถ้าอยากรู้ในวันที่ 31เนี่ยนะครับผม
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
จะสอนผมจะคำนวณออกมาว่าคุณขาดธาตุอะไรธาตุอะไรส่งเสริมคุณนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เราไม่ได้ดูจากตัวบนของราศีวันนะครับ
ค่ะ
เราต้องคำนวณจากปีเกิดเดือนเกิดวันเกิดและเวลาตกฟากแล้วก็มาดูนะครับมีภาคีราศีล่างไหมครึ่งภาคีแม่ธาตุไหมหรือภาคีราศีบนเพื่อออกดอกออกผลว่าธาตุที่ส่งเสริมคุณคือธาตุอะไรนะครับ
ค่ะ
เอานะครับขอบคุณมากนะครับคุณเจี๊ยบ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
ทีนี้
ค่ะ
ค่ะ
คุณกัน
คุณกันนะคะ
342เป็นองศาที่ดีเนี่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสอบถามอาจารย์เรื่องอะไรคะวันนี้
ครับ
หนูจะถามเรื่องหลังบ้าน หน้าบ้านทิศใต้หลังบ้าน ทิศเหนือ 342นะคะ
342 จ้ะ
ค่ะ
จะถามว่า
342 เป็นองศาที่ดีนะ
ค่ะ
แล้วจะถามอะไรครับ
จะถามว่าทำไมมันมีแต่รายจ่าย <laughs> ไม่มีรายรับ
เอาอย่างนี้นะคุณกันนะผมจะวาดภาพให้คุณดูนะ
ค่ะ
เนี่ยถ้าคุณเปิดประตูได้ถูกหลักนะครับคุณควรที่จะเปิดตรงตำแหน่งประตูอยู่ทางนี้ ทางนี้นะอันนี้ทิศใต้ คุณต้องเปิดตำแหน่งดาวเลข9อันนี้ทิศเหนือ นะฮะเหนือ342อ่ะคุณกันดูนะครับประตูที่ดีของคุณอยู่ทางมุมนี้
ค่ะ
ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ อันนี้ตะวันตกนะครับอันนี้ตะวันออกถ้าเปิดถูกเนี่ยร่ำรวยแน่นอน ผมไม่รู้คุณไปเปิดประตูตรงไหน
ทาวน์เฮาส์แฝดสองห้องนะคะ
จ้ะ
หน้าบ้านกว้าง8 เมตรนะคะ
อ๋อนักว่ารับประตูอยู่ตรงกลางตรงริมผมก็ยังมองไม่เห็นนะ
ประตูอยู่ทางถ้าหันหน้าเข้าหน้าบ้านประตูอยู่ซ้ายมือนะคะ ประตูตัวบ้านนะคะอยู่ซ้ายมือค่ะ
ทางนี้ใช่ไหมซ้ายมือ
ค่ะ
ก็ถูกแล้วนะครับกระตุ้นด้วยน้ำหน่อย
ค่ะ
กระตุ้นด้วยน้ำนิดนึง
ตรงประตูหน้าบ้านเลยใช่ไหมคะไม่ใช่ข้างนอกใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ถูกต้อง ข้างนอกข้างในก็ได้นะครับบริเวณนี้ตั้งน้ำหน่อย
เพราะว่าข้างนอกตรงของหนูบ้านอยู่หัวมุมบ้านหนูตั้งกระถา
เอาอย่างนี้คุณการตั้งน้ำตรงที่ผมบอกตรงกับประตูเสร็จแล้วจุดประธานเนี่ยให้คุณตั้งตรงกับประตูเลย
งบัวไว้ ค่ะ
ตีจูเอียะแล้วก็พระตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับตั้งพระกับเจ้าที่ เข้าใจไหมครับให้หันไปตรงกับประตูแล้วก็จะดีเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
มีอะไรไม่เข้าใจคุณการโทรมาหาผม
ได้ค่ะที่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ
นะครับหลังจากจบรายการ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะคิดเงินคิดทองนะครับผมถือว่าเป็นพี่น้องคนไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหมือนกัน
ค่ะ
เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะครับเราไม่ได้กอบโกยหาผลประโยชน์หรือผลกำไรจากใครนะครับเราทำเพื่อนะครับความสุขของพี่น้องนะฮะเราไม่เคยคิดที่จะไปเบียดเบียนใครนะครับเราหมายมั่นอย่างเดียวว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรู้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำให้บ้านเราเจริญขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับท่านแล้วนะครับถ้าท่านได้ดูรายการฮวงจุ้ยดาว9ยุคเสร็จแล้วตอนนี้เขาบอกว่าเหลือเวลา1
ค่ะ
นาทีพรุ่งนี้อาจารย์จะเดินทางไปที่จังหวัด
ใช่ค่ะ ชลบุรีใช่ไหมคะค่ะ
ชลบุรี ตำบลหนองชากนะครับเนี่ยเราจะไปสร้างบ้านคือวางตำแหน่งทิศทางเขียนแบบให้เขานะครับว่าตำแหน่งประตูอยู่ตรงไหนองศาที่เท่าไหร่ถึงจะดีแต่ก่อนที่ไอ้นั่นเราต้องหาธาตุสำคัญก่อน
ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับเขียนแบบให้เขาเสร็จแล้วให้เขาไปหาสถาปนิกเพื่อนะคะให้สถาปนิกเนี่ยเขียนรายละเอียดอีกทีเพราะผมไม่ได้จบสถาปนิกมา
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็นะครับต้องมีการควบคุมพลังงานให้เป็นอย่างดีนะฮะเสร็จแล้วถ้าไม่พลาดวันพฤหัสผมจะไปนครสวรรค์
ค่ะ
นะครับนครสวรรค์เนี่ยทางภาคเหนือตอนกลางเพราะว่าอะไรเพราะว่าร้านที่ผมไปวางให้เนี่ยเป็นร้านขายนมเปรี้ยวนะเป็นเอเย่นเสร็จแล้วเขาขายดีเขาก็อยากจะไปดูว่าลูกชายเขาจะเปิดอีกร้านหนึ่งเนี่ยเปิดตรงไหนดี
ค่ะ
นะครับก็เลยจะต้องมีการเดินทางไปอีกครั้งหนึ่งนะในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีๆต่างๆเนี่ยนะครับเราควรที่จะเรียนรู้เองแล้วฟังอะไรฟังหูไว้หูนะครับเนี่ยอย่าไปเชื่ออะไรทั้งหมดแม้แต่ตัวผมเองนะครับเราก็จะนำสิ่งที่ดีๆเนี่ยมานำเสนอกับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูวันนี้ไม่เต็มอิ่มก็ไปดูต่อวันอังคารแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้ถ้า
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยอะไรนะคะ
ครับ
ก็โทรไปสอบถามอาจารย์ได้หลังรายการนี้เลยค่ะ 080 4561674 นะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับอบรมนะคะ ดาวเอียงขั้นสูงนั่นคือใช่ค่ะ
วันที่ 31 นะครับที่จะถึงนี้ก็รีบๆโทรเข้าไปหาคุณไก่นะครับถ้าเต็มเมื่อไหร่ผมจะปิดเลย
ค่ะ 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 รับจำนวนจำกัดเท่านั้น
ปิดนะครับจำกัดเพราะว่าหนึ่งเราไม่ต้องการให้มีคนเยอะแล้วก็อยากจะได้ลูกศิษย์ที่ดีๆเพื่อเป็นการพัฒนานะครับสิ่ง ที่ดีๆหรือวิชาการที่ดีต่อไปวันนี้เนี่ยรายการของเราเนี่ยนะครับก็
หมดเวลา
สมควรแก่เวลาแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนี่ยทุกภาคทุกจังหวัดไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศในประเทศที่ติดตามชมรายการของเรานะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งพร้อมทั้งพิธีกรคุณใหม่แล้วก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์หน้าเวลา17
ค่ะ ค่ะ
ถึง
19 นาฬิกาค่ะ
19 ถึง 20 นาฬิกานะครับ
ค่ะ
เนี่ยทุกวันเสาร์
ค่ะและ
วันนี้ก็ต้องขอ
สวัสดีขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ